อะไรครับ
พี่นุกบอกว่า
พี่นุกอะ
แกสีมากับใครก่อน
จะมาพร้อมพี่ปาย
เฮ้ยจริงอ่ะ เอาเรื่องว่ะ ผมเขาบอกว่ามรมมรมย่อมาจากอะไร มารถอะไร มรม มรมย่อมาจากอะไร ถ้าความเข้าใจตัวมารถ มารถหมู่มารถอะไร
เมีย
จัง <laughs> ผมไม่ได้พูดนะครับทุกคน
ครับ
ผมอยากถามว่ามรมย่อมาจากอะไร
มรม
มารถอะไรมารถอะไรมรมนี่
มากับเมีย
ไม่ใช่ มา
มามรม
มารถ
ครับผมอันนี้
หมวย
จะไหม
มารถหมวย
อีกนิดนึงแต่ว่าพี่รู้ไหมว่าจูเนียร์พูดไปแล้ว
พูดว่า
มารถเมีย
จังไรวะเมีย
อกม
มกมมากับมีหมวยหมวยมากับหมวย
อะไรมา
มรม
ใช่ใช่ความคิดของพี่อ่ะ
ลองตอบตามความคิดดิมารถอะไรนะ
เราตอบ
มารถเมียด้วย
เอาไอ้นุกขึ้นไปลง รูปเลยทุกคน